สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานเรื่องห้องน้ำดีสุขภาพก็ดีค่ะคณะกรรมการพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานที่มานะคะ เนื่องจากโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนแจงร้อนวิทยานะคะ ก็คือแบบมีพฤติกรรมการใช้ห้องน้ำที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ แบบมีความ สกปรกแล้วก็แบบมีกลิ่นอับนะคะ พวกเราเลยคิดโครงงานคุณธรรม เรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้แก้ไขปัญหา ห้องน้ำของโรงเรียนนะคะ วัตถุประสงค์ ที่ได้รับวัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คือ เพื่อให้นักเรียนนะคะ มี จิตสำนึกในการทำความรักษาความสะอาดห้องน้ำ เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในการใช้ห้องน้ำนะคะ แล้วก็เพื่อให้ห้องน้ำของโรงเรียนสะอาดมากขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือห้องน้ำของโรงเรียนสะอาดมากขึ้น และนักเรียนนะคะมี ความอดทน ความมีระเบียบวินัยในการรักษาความสะอาดห้องน้ำค่ะ
คุณธรรมที่เรานำมาใช้ในโครงงานนี้คือ สังคหวัตถุ 4 1. ทานรู้จักให้รู้จักเสียสละ เสียสละในที่นี้หมายถึงของเราหมายถึง เสียสละสัก2-3 นาทีหลังทำธุระส่วนตัวเสร็จ ดูความเรียบร้อยในห้องน้ำหรือความสกปรกเอาน้ำราดให้มันสะอาดมากขึ้นครับ 2. ปิยวาจาพูดจาไพเราะอ่อนหวาน พูดจากความจริงใจครับ คือ เราเห็นห้องน้ำมันสกปรกเราอยากทำห้องความสะอาดห้องน้ำให้มันสะอาดมากขึ้น แล้วก็ไปเชิญชวนเพื่อนๆพี่น้องทุกคนมาช่วยกันดูแลห้องน้ำให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อยให้มันน่าเข้าน่าใช้มากขึ้นครับ 3. อัตถจริยา ประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในสิ่งที่ดีแก่คนรอบข้าง คือเราเข้าห้องน้ำเสร็จอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูแลสิ่งรอบข้างให้มันแบบ เรียบร้อย ให้มันไม่สกปรกให้มันคนรอบข้างที่จะเข้าต่อเราเนี่ยเขาจะได้รู้สึกดี รู้สึกน่าห้องน้ำมันน่าใช้น่าเข้าครับ 4. สมานัตตตาคือการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอ สม่ำเสมอในที่นี้คือ เราเข้าห้องน้ำที่บ้านยังไงเราก็ทำแบบนั้นเหมือนที่เราเข้าที่บ้านครับ คือเราเข้าห้องน้ำที่บ้าน เราก็ดูแลความสะอาด ไม่ให้มันสกปรกใช่ไหมครับเรามาเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนเราก็ไม่ควรให้มันมีความสกปรกครับ ขอบคุณครับ
ขั้นตอนการปฏิบัติ 1. สำรวจสภาพปัญหาและร่วมกันวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหา 2. ปรึกษาหารือและเตรียมงาน 3. ดำเนินงานตามโครงงาน 4. สรุปและประเมินการดำเนินงานของโครงงาน วิธีการดำเนินงานการศึกษาเรื่องห้องน้ำน่าใช้ ผู้จัดทำได้นำวัสดุอุปกรณ์และการดำเนินงานมาดังนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมห้องน้ำดีสุขภาพดี
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นักเรียนปลูกฝังจิตสำนึกในการใช้ห้องน้ำ ห้องน้ำสาธารณะ และห้องน้ำส่วนตัวค่ะ
กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมดับกลิ่นเหม็นโดยใช้วัสดุอุปกรณ์ทั่วไปในท้องถิ่น เช่น ใบเตยดับกลิ่น
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อใช้ประโยชน์จากใบเตยในการดับกลิ่นค่ะ
กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมทำความสะอาดห้องน้ำประจำวัน
เพื่อให้นักเรียนปลูกฝังในการได้รับมอบหมายหน้าที่ค่ะ โดยวิธีการดำเนินงานของเรานะคะ เราจะจัดเวรของนักเรียนแต่ละระดับชั้น มาทำความสะอาดห้องน้ำในทุกๆวันพุธค่ะ
กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมสร้างสรรค์ห้องน้ำให้น่าใช้
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการใช้ห้องน้ำให้แก่นักเรียนค่ะ โดยวิธีการทำของเรานะคะ เราจะติดป้ายวิธีการใช้ห้องน้ำที่ถูกต้อง และป้ายวิธีการปฏิบัติตัวในห้องน้ำในแต่ละมุมของห้องน้ำค่ะ
สรุปผลการดำเนินงานตามโครงงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ คือห้องน้ำมีความสะอาดปราศจากกลิ่นเหม็น นักเรียนมีนิสัยการใช้ห้องน้ำที่ถูกระเบียบมีสุขลักษณะที่ดี และมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาดค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับคือมีระเบียบวินัยในการใช้ห้องน้ำสาธารณะ มีความสามัคคีในหมู่คณะ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และรู้จักปรับตัวการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ ข้อเสนอแนะคือ เพื่อที่จะให้ห้องน้ำของโรงเรียนมีความสะอาดอยู่เสมอ ก็จะต้องทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่งห้องน้ำให้สวยงาม เพื่อให้มีความน่าใช้ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นนะคะ ก็ควรจะมีการเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมการขยายโครงงานห้องน้ำดีสุขภาพดี นักเรียนในโครงงานสามารถนำผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นไปใช้ได้ในห้องน้ำของตัวเอง และแนะนำให้ครอบครัวหรือชุมชนใกล้เคียง ในการใช้ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นค่ะ ต่อไปเป็นปัญหาและวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ ปัญหาจากผู้ใช้บริการโดยตรงนะคะ ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยมีผู้ใช้จำนวนมากและไม่สามารถทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึงทำให้ห้องน้ำไม่สะอาดและไม่มีผู้อยากใช้ค่ะ และที่สำคัญคือนักเรียนเนี่ยยังไม่มีจิตสำนึกในการใช้ห้องน้ำสาธารณะที่ดีค่ะ ต่อไปเป็นปัญหาจากห้องน้ำโดยตรงนะคะ คือน้ำท่วมขังแล้วก็ โถปัสสาวะอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตันทำให้ห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นค่ะ และสุดท้ายนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาคือ ควรเริ่มจากผู้ใช้นะคะ จะต้องมีจิตสำนึกที่ดีในการใช้ห้องน้ำ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ